คันต่อไปครับ คันนี้ปีประมาณ 98 98 ครับ เล่าคันนี้ให้ฟัง คันนี้คือ E430 ครับ E430 ไมล์เขาบอกว่าประมาณ 5-6 หมื่นโล รถ 2 คันนี้ระหว่าง E430 กับ E320 น้ำเงินเนี่ย เจ้าของเดียวกัน รถคันนี้เคยเป็นอดีตรถ สีครีมแล้วกัน เป็นสีครีมมาก่อน แล้วคุณอาที่เป็นเจ้าของรถอ่ะเขาไม่กล้าขับ เขาก็เลยกลับเป็นดำใน VIN code นะครับ เช็ค last VIN เนี่ยยังเป็นสีเก่าอยู่เลยนะ สีครีมอ่ะ สีไข่ไก่อ่ะครับ คันนี้เป็น E 430 เป็นรองแค่ E 55 AMG เท่านั้น เครื่อง V8 นะครับ ราคาคันนี้แรงหน่อย แต่อร่อยแน่นอนนะครับ 699,000 บาทครับ 699,000 บาทครับ นะฮะ นะฮะ นี่มีป้าย เห็นป่ะ7ต่อตุลาคม 2541 ผมไม่รู้ว่าอะไรนะ อันนี้เป็นป้ายมาจากไอ้นี่เลยนะ นะฮะ 699,000 บาทครับสำหรับคันนี้สวยๆ ภายในสวยจัดเลยนะครับ